ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้าขยะโควิดหลายๆอย่าง
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวแล้วมันเข้าถึงทุกคน ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำร้านนี้ที่อย่างน้อยเป็นช่วงเวลาที่เวลาเขามาช้อปปิ้งที่ร้านเนี้ยค่ะ
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ไม่สร้างขยะ อย่างน้อยช่วงเวลาสั้นๆก็ยังดี
สวัสดีครับ LOOKS ในวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ร้าน Zero Moment Refillery ฮะวันนี้ฮะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ lifestyle เจ๋งๆ ที่ดีต่อตัวเองแล้วก็ดีต่อโลกใบนี้ด้วยฮะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Eco Lifestyle วันนี้ผมนัดพี่เจ้าของร้านไว้ครับพี่เมี่ยวครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่พี่เมี่ยว
สวัสดี เมี่ยวค่ะ
พี่เมี่ยวครับก็โหวันนี้ผมมีคำถามมากมายเลยเกี่ยวกับตัวร้านแล้วก็แนวคิดคอนเซ็ปต์แต่ว่าขอเริ่มที่คำถามแรกเลยน่าจะเป็นแกนหลักของวันนี้ก็คือไอ้คำว่า Eco Style เนี่ยมันคืออะไรครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องแบบใกล้ใกล้ตัวกว่าที่คิดอะค่ะ
ครับ
คือมันเป็นเหมือนการใช้ชีวิตวิธีการใช้ชีวิตของเราที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจริงๆ Zero Moment มาจากคำว่า
ครับ
Zero Waste อะค่ะ แล้วก็บวก Moment Zero Waste ก็คือการที่เราไม่สร้างขยะเลย
อ๋อ ครับ
หรือว่าน้อยที่สุด
อืม
ส่วน Moment ก็คือเหมือนช่วงเวลา
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าจะให้คนที่ไม่เคยศึกษาเรื่องนี้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มาสนใจเรื่องการลดขยะเลยแล้ว
ครับ
ไม่สร้างขยะเลยแต่ละวันเนี่ยบางทีมันรู้สึกยากเกินไป
<laughs> ครับ
จะให้เริ่มทำก็อาจจะแบบเออเครียดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้ ไม่ได้ฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำร้านนี้ที่อย่างน้อยเป็นช่วงเวลาที่เวลาเขามาช้อปปิ้งที่ร้านเนี่ยค่ะ
<laughs> ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ไม่สร้างขยะ
อื
อย่างน้อยช่วงเวลาสั้นๆก็ยังดีเลย
มอ่ะโหคมมากก็เป็นช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆที่ใส่ใจโลกของเรา
ไม่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทำร้านเนี้ยเป็นเหมือนทุกคนเลยค่ะที่
ครับ
เอ่อรู้ว่าอ่าลดขยะไม่รับถุงหรืออะไรเงี้ยแค่ง่ายๆเหมือนกัน
ครับ
แต่พอมาทำร้านเนี้ยทำให้เราเหมือนได้เรียนรู้ไปในตัวค่ะ ทั้งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้าขยะโควิดหลายๆอย่าง
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวแล้วมันเข้าถึงทุกคนไม่เลือกเอ่อ
ครับ อ่าแบบว่าโดนหมด
ใครก็ตาม ใช่ใช่แบบเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกเออเริ่มเริ่มแบบสนใจว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ค่อยๆเริ่มทีละนิดพยายาม cheer up คนรอบตัวว่าโอเคมันไม่จำเป็นต้องเริ่มแบบโหร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มันเครียดเกินไป
<laughs> อืม ครับ ผมว่าทุกคนน่ะถ้าเกิดจะเข้ามาใน Eco Lifestyle เนี่ยมันจะต้องเจอจุดเล็กๆที่รู้สึกว่า
ใช่
ไม่ได้ละอย่างตัวผมเองอ่ะตอนนั้นผมไปญี่ปุ่นแล้วผมก็แบบไปอยู่บ้านพักกับเพื่อนแล้วจังหวะที่เราจะต้องทิ้งขยะแล้วเราเปิดเข้าไปในห้องเฮ้ยทำไมมันมีถังขยะเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
ค่ะ อ๋อใช่
<laughs> แล้วก็แบบว่าต้องคอยแยกต้องคอยนู่นคอยนี่เรารู้สึกว่าพอเรากลับมาที่บ้านเราอ่ะเนื่องจากเราไปอยู่ที่นั่นประมาณสองอาทิตย์อ่ะมันก็เหมือนมีความชินชินแต่พอกลับมาที่บ้านแล้วเรายัดทุกอย่างลงถังใบเดียวเลยรู้สึกว่า
ใช่ ค่ะ นิดนึง ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่คือเราอยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนทุกคนนะคะคือก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่าเวลาเราพูดถึงเรื่อง
ครับ
Eco เรื่องเอ่ออะไรที่มันเป็นแนวสิ่งแวดล้อมเขาก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของคนที่มีการศึกษามีความรู้ เรารู้สึกว่าพอเราทำร้านนี้กลายเป็นว่ามันสามารถเข้าถึงได้กับคนทุกกลุ่มเลย เพราะว่าเราตั้งใจทำให้มันไม่ยากเกินไป ถ้าภาครัฐหรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนสนับสนุนให้เขาสามารถทำอะไรได้ง่ายๆอะค่ะ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อะ จากเริ่มแรกเรารู้สึกว่าเอออันนี้เป็นเป็นอะไรที่น่าจะดี ก็อย่างฝั่งนี้ค่ะจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย หรือว่าใช้ซ้ำได้ เช่นพวกแปรงสีฟันไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขออนุญาตนะฮะ
ใช่
อ๋อหูเบามาก
เราแปรงฟันได้เหมือนปกติ ฟันสุขภาพดีเหมือนเดิม แต่ว่าตัวด้ามหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วค่ะ สามารถย่อยสลายได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็อายุการใช้งานก็เหมือนแปรงสีฟันปกติเลย
อืม แล้วพอวันหนึ่งเราใช้ไอ้จนอันเนี้ยมันด้านหมดแล้วเราก็ตัดใช้เป็นตะเกียบต่อได้
ใช่ <laughs> บางทีลูกค้าเอาไปเป็นเหมือนป้ายปักชื่อต้นไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าเออเนี่ยเราเริ่มไปไงครับทุกคนเราเริ่มแบบว่าลงลึกถึง
ใช่ใช่ใช่
Eco Lifestyle มีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ ก็จะมีพวก
คือ
cotton bud ไม้ไผ่ค่ะเป็นอะไรเล็กๆที่เราแบบใช้แค่ประมาณห้าวิอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทิ้งละ
อืม ครับ วันนี้เป็น
หลอดดูดค่ะ หลอดดูดจากไม้ไผ่เหมือนกัน เป็นของที่เราแบบยังใช้เหมือนเดิมได้อยู่ แต่แค่เปลี่ยนวัสดุให้มันเออเป็นเราเราเข้าใจธรรมชาติเป็นมิตรต่อธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
แล้วก็เริ่มเป็นพวกภาชนะค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยมาไม่ได้มีภาชนะอยู่แล้วที่บ้าน
ครับ
ก็สามารถเอามาเลือกซื้อที่นี่ได้
อืม อย่างอันนี้ก็คือเป็นเอาไว้ใส่อะไรครับ
ใส่พวกผงแป้งต่างๆได้ค่ะ แล้วก็มีชาก็สามารถใส่ได้ ค่ะก็เริ่มต้นแค่สิบห้าบาท
อืม
พวกนี้ก็จะเริ่มเป็นของที่ใช้กับร่างกายหรือว่าใช้กับที่บ้านเป็นของใช้ค่ะ สบู่ซักผ้า ตัวน้ำหอมปรับอากาศอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาขวดเดิมมาเติมได้แล้วก็มีพวกน้ำยาฆ่าเชื้อโรคช่วงนี้เนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ครีม โลชั่น ครีมนวดผมอะไรเงี้ยค่ะก็
ว้าวมีโลชั่นทาผิวด้วย
ใช่ค่ะ
ก็มีกลิ่นอะไรบ้างฮะ
มีกุหลาบข้าวโอ๊ตลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายให้เลือก
อืมแล้วถ้าแบบว่าเพื่อนๆมาแล้วอยากจะแบบว่าดมกลิ่นหรือว่าทดสอบก็คือกดได้เลยเหรอครับหรือว่ามีตัวเป็นทดลอง
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมีตัว tester ให้ด้วยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของที่ร้านด้วยความที่เราไม่มีขั้นต่ำอะค่ะ
ขอลองฮะ
สามารถที่จะลองซื้อไปลองนิดนึงก่อนได้ค่ะ แล้วถ้าชอบค่อยมาเติมเพิ่มได้
อืม
นี่คือข้อดีว่าเอ้ยมันเหมาะกับผิวเราไหมผมเราไหมเลย
หอมมากอันนี้เป็นกลิ่นเหมือนอ่า
ลาเวนเดอร์ค่ะ
แล้วโซนตรงนี้คือโซนอะไรครับรู้สึกว่ามีเยอะแยะมากมาย
ค่ะก็จะเป็นพวกน้ำยาค่ะน้ำยาฝั่งนี้จะเป็นใช้กับบ้านค่ะถูพื้นซักผ้าล้างจานปรับผ้านุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม เยอะมากเดี๋ยวลองลองแบบว่าดูแบบเร็วๆก็มีน้ำยาซักผ้าสุดอ่อนโยนกลิ่นลาเวนเดอร์มีน้ำยาซักผ้าสุดเข้มข้นกลิ่นดอกไม้มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ค่ะ
โอ้มีสบู่ล้างมือมีน้ำยาล้างจานโหพูดได้เลยว่าครบเครื่องถ้าแบบฝนตกนี่ผมกดแล้วอาบน้ำข้างนอกได้เลยอะแล้วพวกนี้คือมันใช้สารเคมีมาก
เราจะมีหลายแบบค่ะ มีทั้งแบบทั่วไปแบบธรรมชาติออร์แกนิก มีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกตามความชอบหรือความต้องการของตัวเองเลยมีตั้งแต่ลิตรละสามเอ่อสามร้อยบาทก็มีไปจนถึงออร์แกนิกก็จะราคาสูงหน่อย
อืม
แต่ว่าถ้าเทียบกับเอ่อตัวมันเองแบรนด์ตัวเองที่อยู่ในเอ่อท้องตลาดอะค่ะก็จะถูกกว่าประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โซนหน้านี้จะเป็นพวกเอ่อซอสน้ำผึ้งน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะน้ำมันรำข้าวน้ำผึ้งน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างงี้ก็มีหมดเลยค่ะด้านบนจะเป็นพวกเครื่องเทศที่ใช้เครื่องเทศสมุนไพรที่ใช้ในการทำอาหารขิงผงเอ่อออริกาโนใบไทม์เกลือฮิมาลายันมีหมดเลยค่ะ
ครับ ครับ อืมเออผมว่าอันเนี้ยดีฮะบางทีแบบตัวผมเองไงอยากจะทำกับข้าวสักมื้อหนึ่งเงี้ยแบบถ้าวันหนึงอยากกินพิซซ่าหรืออยากกินอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ ใช่
ซื้อออริกาโน่ที่ท็อปมาทีนึงเราใช้ไม่หมดอ่ะแล้วมันก็ดองไว้งั้นจนมันเสียถ้าเกิดอย่างนี้บอกว่าผมอาจจะซื้อสักแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
สักนิดนึงอย่างนี้ก็ก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าซื้อแบบห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยเพื่อแล้วเขาซื้อหลายอย่างอะค่ะกลายเป็นว่าเออการทำกับข้าวแล้วดีต่อสุขภาพของเขาอะมันประหยัดจากที่ก่อนหน้านี้คนจะพูดว่าทำกับข้าวมันแพงกว่าไปซื้อ
ก็เขาก็ขายใช่ไหม ครับ อ่า มันแพง แล้วก็รู้สึกว่าของไม่ครบเพราะว่าเราไม่มีแบบไม่มีทุนในการซื้อทุกอย่างแต่ที่นี่ก็แจ๋วครับครบ
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
มากๆครับ
พวกนี้จะเป็นซีเรียลเป็นข้าวอย่างเงี้ยก็สามารถเอาภาชนะมาเติมได้ Tupperware กระปุกกระป๋องได้หมด
อืม มีข้าวด้วย
ใช่ค่ะ เป็นข้าวออร์แกนิกจากที่สุรินทร์แล้วก็ด้านล่างก็จะมีพวกแป้งทำขนมด้วยนะคะ
ข้าวหอม
เช่น
อืม
บางทีบางบางทีลูกค้าเอาสูตรมากางที่ร้านเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้แค่ไหนก็เติมแค่นั้นไม่ต้องแบบไปเหลือจะทำแค่ portion เท่านั้นก็
<laughs> ครับ อื ม
อันนี้ best seller ค่ะ
อืม
เป็นข้าวโพดอบกรอบรสหัวหอมชีสก็คือขนมกรุบกรอบเนี่ยแหละค่ะใช่ทานเล่นแล้วก็ลดขยะจากการที่เราทานขนมได้นะคะ
ครับ ทานเล่น ครับดีมากอ่ะสมมติวันนี้จะดูหนังกับเพื่อนอย่างเงี้ยมีปาร์ตี้ที่บ้านนะกดกรอบเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นพวกถั่วอบค่ะรสธรรมชาติก็จะมีหลากหลายอัลมอนด์วอลนัทพีแคนมะคาเดเมียอะไรเงี้ยก็จะมี
<laughs> ครับ แล้วส่วนใหญ่พี่เมียวเอามาจากไหนบ้างครับพวกถั่วพวกขนม
ค่ะ
ต่างๆครับ
จริงๆสินค้าภายในร้านนะคะคือความตั้งใจคือเราอยากจะสนับสนุนเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรที่เป็นแบบออร์แกนิกอะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดแบบอันไหนไม่มีจริงๆก็ค่อยเป็นแบบเอ่อธรรมดาทั่วไปแต่จะเน้น local ภายในประเทศก่อนกับผู้ผลิตโดยตรงเลยถ้ามันไม่มีก็ค่อยนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม หลังจากเดินแบบว่ามีพี่เมี่ยวนำทางก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจง่ายมากขึ้นเกี่ยวกับคำว่า Eco Lifestyle ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูกหรือเปล่านะก็คือประมาณว่าเป็น lifestyle ที่พยายามจะใช้สิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันให้แบบว่าเกิดประโยชน์มากที่สุดซึ่งสุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ได้เลี่ยงพลาสติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่อย่างน้อยลดมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นตัวเลขที่ดี
ค่ะ
ทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยบอกคนรอบตัวบอกคนนู้นคนนี้มันก็อาจจะเป็นสังคมที่มันกว้างขึ้น
ค่ะ
ประมาณนี้นะผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ค่ะค่ะประมาณนั้นได้ค่ะ
<laughs> โอเคฮะแล้วท้ายครับก็อยากให้พี่เมียวเหมือนแบบว่าพูดปลุกใจให้กับเพื่อนๆที่อาจจะเริ่มในสาย Eco ไปแล้วหรือว่ากำลังจะเริ่มให้เหมือนแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หน่อยครับว่าเราจะทำไงกับมันต่อไปดีกับ
ค่ะ
Eco Lifestyle
ฝากถึงทุกคนว่าเออบางทีอาจจะคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมมันอาจจะไกลตัวเรานะคะแต่จริงๆแล้วมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดมากเลยนะคะทั้งแค่เราออกจากนอกบ้านไปหน้าบ้านเราก็มีปัญหาเรื่องขยะเรื่องอากาศมลพิษทุกอย่างเนี่ยเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่รู้จะเริ่มต้นจะทำยังไงก็อาจจะลองมาใช้บริการที่ร้านนี้หรือว่าลองเริ่มต้นจากสังเกตตัวเองว่าเออเราสร้างขยะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะแต่อย่างน้อยก็คือแบบได้ลองเริ่มลงมือทำ จากอะไรไม่ยากนิดนึงก่อนเนาะแล้วค่อยๆต่อยอดไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ก็สิ่งที่มีพลังมากที่สุดคือสองมือของเรากับหนึ่งสมองนะฮะช่วยๆกันครับโลกเราจะได้น่าอยู่มากขึ้น
ค่ะ
โอเคครับถึงเวลาเป็นคน Eco Lifestyle นะฮะเดี๋ยวจะเริ่มช้อปปิ้งแล้วก่อนอื่นเลยขอสบู่ก่อนนะว่าอย่างที่บอกฮะมาแล้วก็ดูว่าความต้องการของตัวเองอยากได้อะไรแล้วก็กะเอาอย่างอันนี้ สบู่เกลือหิมาลายันนะฮะช่วยเรื่องแบบว่าลดความมันนี่เดี๋ยวผมจะเอาประมาณนี้ อึ๊บ หอมมากขอบคุณครับ อันนี้มีสบู่ล้างหน้าแล้วต่อไปก็ต้องเป็นสบู่ล้างมือหยิบขวดมาแล้วก็ขวดไปชั่งนะฮะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ เฮ้ยโหใช้ง่ายเนี่ย หมดแล้วตอนนี้คิดว่าซื้อแค่สี่อย่างพอ น่าจะเป็นแบบว่าเราเพิ่งเริ่มอะนะก็เดี๋ยวลองซื้อชุดนี้ไปก่อนแล้วถ้าถูกใจเนี่ยเรากลับมาใหม่ คิดเงินนะฮะแล้วก็ไปดูวิธีการคิดของพี่เขาว่าเขาคิดกันยังไงฮะไป โอเค หนึ่งร้อยสิบสี่คิดตามน้ำหนักฮะอย่างสบู่ล้างหน้ามิแกฮะประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่กรัมก็กี่บาทฮะ
หนึ่งหนึ่งร้อยสิบสองบาท
หนึ่งร้อยสิบสองบาท
ค่ะ
สี่อย่างฮะที่เมื่อกี้ดูในร้านแล้วก็เลือกไปก็ทั้งหมดสี่ร้อย เก้าสิบสองจุดสี่เจ็ด บาท ก็เป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับสำหรับ Eco ซึ่งมันจะลดไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเกิดเรานำขวดมาเอง ลุคในวันนี้นะฮะก็รู้สึกถึงความรักโลกขึ้นมาเยอะแยะมากมาย อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆฮะแบบว่ามาลองศึกษา lifestyle แบบนี้ดู ซึ่งมันจะดีต่อตัวเราเองด้วย เพราะมันเป็นออร์แกนิก แล้วก็ดีต่อโลกใบนี้ด้วยสำหรับวันนี้ฮะขอบคุณทางร้าน Zero Moment มากๆฮะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะมาลอง Eco Lifestyle เนี่ยก็ลองมาดูได้ฮะอยู่ที่รามคำแหงนี่เองเมื่อกี้ผมขับมาแป๊บเดียวฮะก็ถึงแล้วพูดว่าเป็นร้าน refill ที่อยู่ใจกลางเมืองเลย ก็ลองมาดูฮะสำหรับ LOOKS วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะพาไปเจอกับเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ